สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นไปทำเบี้ยคู่ขนาน สีแดงเดินเม็ด สีขาวขยับเป็นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยสวนขึ้นมา สีขาวยังไม่กินครับ เดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงขยับเม็ดขึ้นมา สีขาวจึงทำการขยับขุนเพื่อเชื่อมเรือ สีแดงตัดสินใจกินเบี้ยครับ สีขาวเลือกใช้เม็ด สีแดงกินเบี้ยอีกตัว สีขาวใช้เบี้ยด้านนอกกินเข้าด้านใน สีแดงทิ่มเบี้ยครับ สีขาวกิน สีแดงกินรักษาตำแหน่งเบี้ยคู่ขนาน สีขาวจึงกินเข้าไป สีแดงใช้ม้า สีขาวถอยเม็ด สีแดงเอาม้าขึ้นมายืนคู่ สีขาวจึงทำการทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีแดงกิน สีขาวใช้เม็ด สีแดงถอยม้าจับเม็ด สีขาวเดินโคนขึ้นผูก สีแดงขยับขุน สีขาวโยกเรือเข้ามา สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงเดินโคนไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวขยับม้าออกริมกระดาน ฝั่งสีแดงดันโคนขึ้นมา สีขาวเสริมโคนครับ ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงเดินม้าจับเรือครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือไล่ม้า ม้าขาวใช้จังหวะนี้เดินกลับเข้ากลางกระดาน สีแดงขยับถามต่อเม็ด สีขาวครับจึงเดินเบี้ยจะเอาม้า สีแดงจึงเอาม้ากินแลกโคน สีขาวใช้ขุน จากนั้นสีขาวเดินเม็ด สีแดงดันโคนขึ้นมา สีขาวกินแลกโคน สีแดงใช้เรือกิน สีขาวเดินเบี้ยไล่เรือ เรือแดงกินเม็ด สีขาวครับใช้ม้ากิน สีแดงกินม้า จากนั้นสีขาวขยับเรือ สีแดงถอยเรือ สีขาวลุก สีแดงหลบ ต่อมาสีขาวถามต่อเรือ สีแดงกิน สีขาวกินเบี้ย สีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้าครับ สีแดงไม่แลกเดินหลบ สีขาวตีรุก สีแดงขยับขุน จากนั้นสีขาวขยับขุนบุกขึ้นไป สีแดงครับใช้ม้าตีรุก สีขาวถอยขุนกลับเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวจึงรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินขุนจับม้า สีแดงถอยม้าไปรุก สีขาวบุกขึ้นไป สีแดงขยับม้ากลับมา สีขาวจึงเดินม้า สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุนหลบขึ้นไป สีแดงขยับม้ากลับมายืนตำแหน่งนี้ สีขาวจึงใช้เรือปิดเกม รุกจน